สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมเช่นเคยค่ะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะเราเรียนออนไลน์กันอยู่ในช่วงนี้เป็นการเรียนเรื่องวรรณคดีนะคะหยิบหนังสือวรรณคดีขึ้นมาได้เลยค่ะ สำหรับหน่วยนี้ค่ะ เรื่องหน่วยที่ห้านะคะนิราศเดือนเรามาทราบตัวชี้วัดกันก่อนนะคะอยู่ในตัวชี้วัดท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับสาม อ่านเรื่องสั้นๆตามเวลาที่กำหนดและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านมาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับห้า คาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านโดยระบุเหตุผลประกอบ มาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับหก สรุปความรู้ข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับเจ็ด อ่านเรื่องที่มีคุณค่าตรงตามความสนใจอย่างสม่ำเสมอและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านมาตรฐานท ห้าจุดหนึ่ง ป สี่ทับสอง อธิบายข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริง มาตรฐานท ห้าจุดหนึ่ง ป สี่ทับสี่ ท่องบทอาขยานตามที่กำหนดและบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจค่ะนิราศเดือนค่ะผู้แต่งก็คือนายมีนะคะหรือว่าหมื่นพรหมสมพัฒสอนนะคะเกิดในรัชกาลที่หนึ่งนะคะเป็นศิษย์ของศิษย์เอกเลยของสุนทรภู่นั่นเองค่ะ คุณครูมีคลิปให้นักเรียนได้ดูนะคะไปดูคลิปกันก่อนนะคะนิราศเดือนสนุกค่ะเรื่องนี้สนุกอีกแล้วไปฟังกันเลยไปดูกันเลยค่ะ
อ่านเสริมเติมความรู้นิราศเรื่อง ดวงจันทร์ของลำเจียก สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีนิราศเรื่อง ดวงจันทร์ของลำเจียก จะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ คืนนั้น จันทร์แจ่มฟ้า แสงจันทร์นวลส่องสว่างทั่วชานบ้าน ส่องลอดเข้าไปในห้องนอนของปุ๊ก เด็กหญิงเปิดหน้าต่างรับแสงจันทร์และกลิ่นหอมละมุนของดอกนมแมวจากซุ้มบันได เรือนไทยหลังย่อมปลูกต้นไม้พันธุ์ไทยไว้รายรอบ มีทั้งพุ่มแก้ว นมแมว ลำดวน กันนิกา ข้างริมรั้วนั้นมีสายอยู่ต้นใหญ่ ยามเช้ากลิ่นสายหยุดจะหอมอบอวนไปทั่วบ้าน สายหน่อยนั่นแหละกลิ่นจึงวาย ต้นไม้เหล่านี้พ่อกับแม่ของปุ๊กเป็นคนปลูก บางชนิดอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากตลาดนัดสวนจตุจักรแม่ของปุ๊กบอกว่าที่นั่นเป็นแหล่งรวมพันไม้สารพัดทั้งไม้เทศและไม้ไทย พ่อเคยเล่าว่าตอนปลูกบ้านใหม่ๆรอบบ้านแทบเป็นลานโล่ง ครั้นที่ปุ๊กอายุย่างเข้าสิบสองขวบบ้านก็ร่มครึ้มด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นลำเจียกกอใหญ่ พ่อปลูกไว้ตรงชานบันไดบ้าน นั่นแหละต้นไม้ประจำตัวของฉัน พอจำความได้ ฉันก็เห็นลำเจียกแตกกอเขียวครึ้มเลยนอกชานขึ้นมาแล้ว ฉันชะโงกหน้าออกมารับแสงจันทร์ยามค่ำ สูดลมเย็นอวนกลิ่นนมแมวเสียเต็มปอด บ้านของฉันมีแต่กลิ่นหอมของดอกไม้ พ่อแม่จึงตั้งชื่อว่าบ้านไม้หอมเพราะไม่ว่าเดือนไหนฤดูใด ก็มีกลิ่นหอมดอกไม้ให้ชื่นใจอยู่ทุกครา ห้องนอนของฉันดูโปร่งและน่ารัก มีเตียงไม้สักเตี้ยๆตู้ไม้ลายฉลุและโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆกับตังสำหรับให้เอนนั่งทำการบ้านอ่านหนังสือ แม่บอกว่าห้องนอนของฉันดูน่ารักเหมือนห้องนอนของนางแก้วกิริยาในเสภาขุนช้างขุนแผน ว่าแล้วแม่ก็ท่องกลอนบรรยายภาพของนางแก้วกิริยาให้เธอฟัง
เจ้าร่างน้อยนอนนิ่งบนเตียงต่ำคมคำงามแฉลมแจ่มใส คิ้วคางบางงอนอ่อนละไม รอยไรเรียบรับระดับดี ผมเปลือยเลื่อยประ ลงบนบ่า งอนปลายเกษาดูสมเสียง ที่นอนน้อยน่านอนอ่อนดี มีหมอนข้าง คู่ประคองเคียง
แม่ทักทายเธอด้วยกลอนบทนี้เสมอ เวลาเปิดประตูเข้ามาดูลูกสาวกำลังเข้านอนจนปุ๊กจำได้ขึ้นใจ แต่ที่ฉันชอบเป็นพิเศษก็คือวรรคที่ว่า ที่นอนน้อยน่านอนอ่อนดี มีหมอนข้างคู่ประคองเคียง เวลานึกถึงกลอนวรรคนี้ทีไร ปุ๊กรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาเมื่อนั้น คืนนี้ปุ๊กทำการบ้านเสร็จแล้วเธอกำลังจะเข้านอน แต่ก่อนนอนต้องโผล่หน้ามาทักทายจันเจ้าเสียก่อน บ้านของเธอเป็นบ้านสวนอยู่ไกลจากย่านชุมชน แสงไฟฟ้าจึงบางเบากว่าที่อื่น เวลาจันทร์เต็มดวงจันเจ้าจะอวดใบหน้าผุดผ่องได้เต็มที่ ฉันนั่งชมจันทร์ไป ปุ๊กก็ปล่อยใจคิดคำนึงไปเรื่อยเปื่อย เธอคิดถึงเพลงจันเจ้าที่แม่เคยร้องให้ฟังตอนยังเด็ก จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ จันเจ้าในบทร้องนี้ช่างใจดีเหลือเกินขออะไรก็ให้หมด ถ้าเธอจะขออะไรบางอย่างจากจันเจ้า ฉันจะขออะไรดีนะ ขอให้สอบได้ที่หนึ่ง แต่แล้วปุ๊กก็เปลี่ยนใจเพราะนึกถึงคำพ่อ พ่อเคยพูดให้ฟังว่า
เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปหรอก เป็นที่สองที่สามบ้างก็ได้ หากทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งกันหมด แล้วใครล่ะจะเป็นที่สองที่สาม
งั้นขออะไรดีหนอ ปุ๊กยังนึกไม่ออกเด็กหญิงหลับตาปล่อยให้แสงจันทร์อาบไล้ใบหน้าอ่อนเยาว์ ยามนี้เธอรู้สึกราวกับว่าจันเจ้าได้มาแอบหอมแก้มเธอเบาๆลมรำเพยมาอีกวูบกรุ่นกลิ่นนมแมวยังหอมหวนละมุนละไม ปุ๊กรู้สึกง่วงมาในทันใด เสียงกลอนวักโปรดแว่วดังอยู่ในหู ที่นอนน้อยน่านอนอ่อนดี มีหมอนข้างคู่ประคองเคียง จันเจ้าขาให้หนูหลับฝันดีก็แล้วกัน เธอนึกออกแล้วว่าจะขออะไร ก่อนจะหันกลับไปล้มตัวลงนอนบนที่นอนน้อยหน้านอนอ่อนดีของเธอ กลิ่นดอกนมแมวยังนุ่มนวลและอ่อนหวาน ดวงจันทร์ยังทอแสงอย่างอ่อนโยนและใจดี ปุ๊กหลับตาพริ้ม ยิ้มน้อยๆอย่างมีความสุข เพียงไม่นานก็ค่อยๆเคลิ้มไป ในห้วงภวังค์เคลิบเคลิ้มนั้น ปุ๊กรู้สึกเหมือนเธอกำลังเลื่อนลอยไปยังที่แห่งหนึ่ง ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงบนฟ้ากว้าง ในยามดึกนั้นดูราวกับว่าเธอได้พลัดหลงเข้าไปยังดินแดนแห่งความฝัน ในห้วงเวลาที่กำลังมีงานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง ผู้คนแต่งกายอย่างที่เคยเห็นในภาพเขียนบนฝาผนัง ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ หนุ่มสาว ต่างกำลังถือกระทงมุ่งหน้าไปยังท่าน้ำ ปุ๊กปล่อยตัวเลื่อนไปกับฝูงชน เสียงพลุ ประทัด ดอกไม้ไฟ ดังกึกก้องทั่วบริเวณลานวัดและศาลาท่าน้ำ แสงจากโคมไฟที่ปักประดับ เรียงรายสองฟากทาง กับแสงจันทร์คืนเพ็ญ ส่องสว่างให้เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของผู้คนที่เดินไปมาอยู่ขวักไขว่ พวกเขากำลังไปลอยกระทงที่แม่น้ำ เป็นคืนเพ็ญเดือนสิบสองอย่างไม่ต้องสงสัย บนท่าน้ำที่ทอดจากฝั่งลงไปในแม่น้ำ ผู้คนมายืนเบียดออแน่น ถัดไปจากท่าน้ำ เรือลำเล็กลำน้อย ลอยลำเรียงราย เสียงขับเพลง เสียงดนตรีขับประโคมตอบโต้กัน ดังมาจากเรือเพลง เรือเร่ ปุ๊กยืนจ้องตะลึงลาน และตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เห็น ลมเย็นเดือนสิบสอง พัดล่องมาจากแม่น้ำ เสียงพลุและประทัดดังสนั่นหวั่นไหว ดอกไม้ไฟแตกกระจาย สว่างโพลงโชติช่วงอยู่กลางฟ้า ก่อนจะวูบดับหายไปในแสงจันทร์โคมลอยแสงริบหรี่ ลอยล่องราวกระทงสวรรค์กลางหาว ชาวบ้านชาวเมืองต่างลอยกระทงลงน้ำ และปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้า หนุ่มเคียงสาวหน้าแฉล้มแช่มช้อย ชี้ชวนดูกระทงลอยหลงมาเข้าแอบคุ้ง ทันใดนั้น ปุ๊กแว่วได้ยินเสียงขับกล่อมเจ้ยแจ้วดังมาจากที่ใดที่หนึ่ง เสียงขับนั้นทุ้มเสนาะ จังหวะจะโคนทั้งลีลาพริ้วไหวเหมือนระลอกคลื่นในคงคา
เดือนสิบสองล่องลอยกระทงหลวง ชนทั้งปวงเลยตามอารามแสง ดอกไม้ไฟโชติช่วงเป็นดวงแดง ทั้งพลุแรงตึงตังดังสถาน บ้างก็แห่ผ้าป่าพฤกษาปัก มีเรือชักเซ็งแซ่แลสลอน ขับประโคมดนตรีมีละคร อรชรรำราอยู่หน้าเรือ ฟังสำเนียงเสียง บ้างก็ร้องสักกวาใส่หน้าทัพ ลูกคู่รับพร้อมเพราะ สนอเลือง ฟังสำเนียงเสียงสตรีไม่มีเครือ เป็นใยเยื่อจับใน น้ำใจชาย ฟังสำเนียงเสียงนางที่กลางน้ำ แล้วหวนรำลึกนุช ที่สุดไม้ กลับมานอนอ่อนทอดระทวยกาย เป่าฟูมไฟชนละนาทุกนาที นอนไม่หลับกลับลุกเปิดหน้าต่าง จันทร์กระจ่างแจ่มฟ้าในราศี เห็นดวงเดือนเหมือนลัก ภักขินี ยุพินพี่อยู่ไกล ใน นา ที่นั่งคอยนอนคอยระห้อยหวน แสนรันจวนมิได้สิ้นทวินหาง เห็นราหูจูจับ พระจันทรา ชาวพาราอึงค หนึ่งดัง พิลึกลั่นครั่นครึกเสียงกึกก้อง ระฆังของกลองแซ่ทั้งแตรสัง ประดังเสียงเพียงพื้นพิภพพัง มีทุกครั้งดังทุกคราวเช้าทุกที โอ้ว่าดวงจันทร์เจ้าดูเศร้า มอง ไม่ผุดพองเผือดอับ พยับเสียง อยู่ในปากราหู อสุรี มีหน้าที่ปล่อยปละ สละกัน แต่ตัวพี่มิได้มีหน้าที่ชื่น ทุกวันคืนเฝ้าวิโยคด้วยโศกสัน ครวญคะนึงถึงมิตรที่ติดพัน ที่ชมจันทร์ต่างเจ้าเยาวมาน เมื่อวันที่เทศนา มหาชาติ ได้เห็นนาฏนุชอนงให้สงสาร สัปบุรุษคับคังฟังกุมาร ชัชวาลแจ่มแจ้งด้วยแสงเทียน
ลมกระโชกมาวูบใหญ่ พัดหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ปิดกระแทกเสียงดัง ปุ๊กสะดุ้งตกใจตื่น จันเจ้ายังสาดแสงนวลใยอยู่ทั่วนอกชาน กลิ่นกรุ่นนมแมวจางหายไปแล้วแต่เสียงขับกลอนเมื่อครู่ยังแว่วยินในโสตประสาท ปุ๊กสลัดผ้าห่มไว้ข้างตัวกระเถิบไปเปิดไฟที่หัวเตียง โคมไฟน้อยสว่างจ้านาฬิกาปลุกที่หัวเตียงบอกเวลาห้าทุ่มครึ่ง นี่เราฝันไปหรือนี่ ปุ๊กลุกขึ้นนั่งอย่างงงๆครั้นแล้วก็ยิ้มออกเมื่อนึกได้ว่าบทกลอนที่เธอได้ยินในฝันนั้น ที่แท้เป็นบทกลอนจากหนังสือนิราศเดือนของนายมีที่เธอเพิ่งอ่านเมื่อตอนหัวค่ำนั่นเอง เป็นเพราะเธออ่านมากเกินไปหรือเปล่าจึงทำให้ฝันเห็นเรื่องราวชัดเจนเหมือนได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เธอหันไปมองตั่งน้อยกลางห้อง สมุดแบบฝึกหัดวางซ้อนกันเป็นระเบียบ กล่องดินสอยังวางสงบอยู่ที่เดิม ถัดมา หนังสือนิราศเดือนยังเปิดค้างอยู่ เด็กหญิงลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง มองดวงจันทร์ที่ยังลอยแสงนวลอยู่ค่อนฟ้า ขอบคุณนะคะจันเจ้า ขอบคุณที่ทำให้หนูนอนหลับฝันดี เธอบอกพระจันทร์บนฟ้า ก่อนจะกลับมาปิดไฟ แล้วล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่ม เด็กหญิงได้แต่หวังว่า เธอจะกลับเข้าไปในความฝันอันแสนรื่นเริงนั้นอีกครั้งหนึ่ง น้องๆ คะ วันนี้เราคงต้องจากกันเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้า พี่จะพาน้องๆไปพบกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
อ่ะนิราศเดือนของนายมีนะคะศิษย์เอกของสุนทรภู่ก็จะเริ่มนะคะต้นตั้งแต่เดือนห้าเป็นต้นมานะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะแล้วก็ขึ้นเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่นะคะ ครบนะทั้งหมดสิบสองเดือนนะคะเราก็จะทราบเกี่ยวกับประเพณีนะคะ ของคนไทยใน สมัยก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรจากเรื่องนิราศเดือนนี้แหละค่ะ นักเรียนคะทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เรื่องนิราศเดือนนักเรียนอ่านเพิ่มเติมได้นะคะในหน้า แปดสิบสี่นะคะ จนถึงหน้าแปดสิบ เก้านะคะ จนถึงหน้าเก้าสิบหกนะคะไม่เยอะนะคะ แบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดนะคะนิราศเดือนอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะนักเรียนทำได้เลยนะคะจนถึงหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดค่ะ มีปัญหาอะไรไลน์ถามส่วนตัวคุณครูได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนช่วงนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันให้เสร็จก่อนนะคะในสมุดเดี๋ยวช่วงหลังจากนี้เราก็จะได้เริ่มทำ ในสมุดกันบ้างนะคะช่วงนี้ทำใน แบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมส่งการบ้านเข้าไลน์ส่ง การบ้านภาษาไทยนะคะเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ